ครับ วันนี้ว่า จะอธิบายเกี่ยวกับ การทำบุญ ฤดูกาล ทำบุญศาสตร์เดือน10หรือว่าบุญข้าวสากนะครับภาษาลาวว่าบุญข้าวสาก หรือว่า งานบุญ แซนโดนตานะครับภาษาเขมรออกเสียงเป็นแซนโดนตาแต่ว่า ภาษาลาวน่าจะออกเสียงเป็นว่าเส้นนะครับ ภาษาลาวภาษาไทยก็ภาษาไทยกลางก็อันเดียวกันนะครับออกเป็น เส้นตายายนั่นแหละครับคือเส้นบวงสรวงนั่นแหละครับเส้นนะครับเหมือนเส้นตะปูเนี่ยเหมือนเส้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเหมือนเส้น บวงสรวงศาลอะไรประมาณนี้แหละครับ นั่นแหละครับเขาเรียกว่าแซนโดนตาในภาษาเขมรนะครับอาจจะเป็นคำพูด ยกศัพท์นะครับ คำลาวก็พูดแบบตรงๆเลยเซนเหมือนกันแต่ว่าเวลาผมสอบถาม เพื่อนผู้รู้นะครับผู้รู้นะครับอาจารย์ผู้รู้ <laughs> ก็บอกว่า คำว่าแซนนี่มันจะใช้ในงานแต่งงานก็ได้เช่นว่า ไปงานแต่งนะครับเขาใช้คำว่าแซนนำหน้าได้นะครับ ภาษาเขมรนะครับแซนก็คือเส้นนั่นนะครับเพราะว่าเวลาแต่งงานในภาคอีสานนี่ก็จะมีการเส้นด้วยนะครับเส้นบวงสรวง เป็นการรับรอง ผีบรรพบุรุษทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับผมเคยประสบมาเห็นมานะครับก็สามารถอธิบายได้นะครับ ถ้าไม่ มาวิเคราะห์วิจัยมันก็จะถูกลบเลือนไปนะครับแล้วก็ไม่มีชนรุ่นหลังก็ไม่ทราบนะครับ แซนโดนตาก็คือว่าโดนตานี่ก็ผีบรรพบุรุษที่ว่าที่ตายไปแล้วนะครับ หรือเขาใช้คำว่า ศาสตร์นะอาจจะเป็นภาษาอินเดียก็ได้นะครับเป็น ข้าวกระยาสารทนะครับ นั่นแหละครับ ก็อาจจะมีจากมาไอพิธีนี้ไม่มีในอินเดียนะครับผมสืบแล้วไม่มีในอินเดียแต่ว่าจะเอาพิธีเมื่อเรารับศาสนาจากอินเดียแล้วเราก็เอามาพ่วงนะครับเอามาปรับปรุงเพื่อให้มันสอดคล้องเพราะว่า มันไม่ได้เป็นผลเสียนะครับ มันไม่ย้อนแย้งกับคำสอนในพุทธศาสนานะครับเป็นการทำบุญทำทานนะครับทำบุญให้ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายอะไรที่เสียชีวิตไปนะครับเขาเรียกว่า แซนโดนตาหรือว่าบุญข้าวสากนะครับภาษาลาวนะครับถ้าภาษาไทยกลางก็ บุญศาสตร์นะครับศาสตร์สอเสือสระอารอเรือทอทหารน่าจะมาจากคำว่าศรัทธาเดิมศรัทธานั่นแหละครับเป็นความศรัทธาที่มีมาตั้งแต่ยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับตามที่ผมสืบมาก็เวลา มีคนตายเขาจะเอา สิ่งอุทิศไปไว้กับหลุมศพด้วยตามที่ผมเคยอธิบายมานะครับ อันนี้ <laughs> เอาภาพควายนะครับการเลี้ยงควายในสมัยยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับนี่ควายครับอันนี้ควายสนสะพายแล้วครับสนเขาแล้วสนสะพายแล้วนะครับ อันนี้พบในหลุมศพยุคบ้านเชียงนะครับเขาวาดเอาไว้ แล้วก็ใส่ไว้กับหลุมศพผู้ตายนะครับเป็นการบอกว่าเมื่อไปโลกหน้าแล้วก็ ให้ทำนาด้วยนะสนสะพายเอาควายทำนานะครับเขาผูกพันอยู่กับการ ทำนา เลี้ยงปศุสัตว์เอาควายป่ามาเป็นควายบ้านนะครับเอาไก่ป่ามาเป็นไก่บ้านเอาหมูป่ามาเป็นหมูบ้านเอาสุนัข ป่ามาปรับปรุงสายพันธุ์เป็นสุนัขบ้านนะครับ <laughs> ดังที่เราเห็นเราพบนะแล้วก็สุนัขบ้านของไทยเรานี่ก็ ช่วยกันอนุรักษ์หน่อยนะครับเพราะว่ามันจะสูญพันธุ์แล้วครับ ถูก ไปเอาไปเป็นอาหารบ้างเป็นตามความเชื่อผิดๆนะครับแล้วก็ ส่วนใหญ่จะเป็นผสมแล้วครับผสม สุนัขของต่างประเทศเพราะว่าถ้าไม่ผสมมันก็จะไม่ทนทานนะครับทนแดดไม่ได้ <laughs> นั่นแหละครับ นี่ก็คือ การเลี้ยงควายในเมื่อ 2-3 พันปีที่แล้วนะครับ 3,000 ปีที่แล้วนะครับยุควัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับ 3,000 4,000 ปีนั่นแหละครับนะครับ ก็เขาเลี้ยงควายเขาก็เอาควายมาใช้งานนะครับทำนาที่อินเดียเขาไม่ทำนะครับเขาทำไม่ได้นะครับควายอินเดียจะมาเอามาไถนามาปรับเป็นควายบ้านไม่ได้นะครับ อันนี้เขาอธิบายไว้ผมไปเที่ยวมาเขาอธิบายไว้นะครับ ควายใช้ในการไถนาเปรียบเทียบส่วนกระดูกที่เป็น ส้นงอกออกมาบนกระดูกนิ้วข้อที่3นะครับเนี่ยเขา เนี่ย มันมีความผิดปกตินะครับ ของเท้าหน้าระหว่างสัตว์เลี้ยงที่ใช้ไถนานะครับในสมัยปัจจุบันนะครับเขาเทียบ เอากระดูกควายที่ใช้ไถนาในปัจจุบันนะเอาไปเทียบกับกระดูกควาย ยุควัฒนธรรมบ้านเชียงเมื่อ 3,000 ปีที่แล้วนะครับ มันตรงกันนะครับแต่ถ้าเป็นควายป่าควายที่ ไม่ได้ใช้ไถนา รูปทรงของกระดูกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนั่นแหละครับ นะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกับ เราแบกข้าวอย่างเงี้ย คนที่เคยแบกข้าวเขามาเปิดดูบ่าเอ้านี่ด้านเลยเนี่ยแปลว่าเคยหาบเคยคลอนมานั่นแหละครับนั่นอันนี้แต่ว่าอันนี้มาเขาดู <laughs> รูปทรงกระดูกนะครับเขาขุดพบกระดูกควายนะครับกระดูกควาย ที่บ้านเชียงนะครับก็เลยเอามาให้ดูเนี่ยแหละครับมันก็สอดคล้องกับหลักฐานที่เขาสนสะพายควายนะครับเขาเลี้ยงควายเห็นไหมเราทำนาตั้งแต่ โทษทีอันนี้เมื่อเขา เสียชีวิตไปการทำนานี่ครับเนี่ยต้นข้าวนี่ครับเขาปลูกข้าวด้วยนะครับเขาวาดเอาไว้อย่าลืมไปทำนานะเลี้ยงควายสนสะพายเอาไถนานะเขาเอาข้าวไปให้ด้วย ใส่ไปด้วยเขาเชื่อความเชื่อโลกหน้านี่แหละสาเหตุที่ว่า เมื่อเรารับเอาศาสนาแล้วเราก็จะมีการทำบุญกยาศาสตร์นะครับโดยเอา ศาสนาของพราหมณ์มาผสมกับพิธีทางพุทธด้วยนะครับเป็นเรื่องราวของฝ่าย ฆราวาสนะครับ ก็เอามาผสมนะครับ เอามาผสมบางทีมันก็มีเรื่องราวว่าการกวนข้าวทิพย์ ในสมัยอยุธยานะครับ ก็สืบทอดมาถึงรัตนโกสินทร์ก็ให้ระลึกถึงว่าในสมัย พุทธกาลนะครับก็มีนางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาตอะไรประมาณนั้นแหละเขาก็เลยมีการกวนข้าวทิพย์ในการทำบุญกยาศาสตร์ครั้งนี้ก็นิยมกัน ในเดือน10นะครับ14 15ค่ำนะครับ15ค่ำนะครับ15ค่ำเป็นวันสุดท้ายเป็น วันส่งตายายทีนี้ว่า หลักฐานเรื่องบุญกยาศาสตร์นี่นะครับ มันทำให้เรามองเห็นความเป็นเครือญาติกันด้วยเพราะว่าทางภาคใต้ทางภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางก็เอารูปแบบ ข้าวสารหรือแซนโดตานี้ไปใช้นะครับอาจจะแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่พิธีเขานึกถึงบรรพบุรุษแบบนี้ซึ่งผมสืบทางอินโดนีเซียก็ไม่มีนะครับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียหรือประเทศรอบนอกพม่าก็ไม่มีข้าวสารไม่มีกยาศาสตร์เหมือนบุญกฐินนั่นแหละครับเหมือนการกฐินที่เจอในจารึกสุโขทัยนั่นแหละครับทำให้เราทราบว่าสุโขทัยนี่ <laughs> ไปจากภาคอีสานนะครับเราตรวจสำนวนภาษาแล้วเป็นเขมรปนลาวปน ภาษา บาลีเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นภาษาทางพุทธศาสตร์นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยมันทำให้เรามองเห็นความเป็นเครือญาติของทางภาคใต้ด้วยว่าก็คือ เชื้อสายของ คนอีสานนะครับพอน้ำทะเลลดเราก็ลงไปอยู่นะครับอยู่ตามภาคใต้นะครับ ก็เอาศาสนาไปด้วยเอาพิธีนี้ไปด้วยเมื่อทำกายศาสตร์ขึ้นมาเขาก็ทำด้วยนะครับ เนี่ยหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนมากแล้วครับรวมทั้งภาษาก็ไม่ต้องแปลแล้วครับภาษาภาคใต้ภาษาเครือญาติมันสำเนียงมันเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆก็เพราะว่ามันกาลเวลาครับ สมัยก่อนป่าดงพงพีมันเยอะกว่าจะได้มาเจอกัน นั่นแหละครับเทคโนโลยีมันยังไม่ทันสมัยแต่ยุคนี้มันสืบแล้วมันต้องเห็นความเป็นเครือญาติเห็นไหมครับผมพยายามเอาหลักฐานเก่าๆมาเพื่อมาเชื่อมโยงนะครับคือเราต้องมอง หลักฐานปัจจุบันเข้าไปหาหลักฐานในอดีตให้มันได้ลึกที่สุดนะครับ ลำดับไปในปัจจุบันอย่างนี้อย่างขั้นยุครัตนโกสินทร์ยุคอยุธยายุคสุโขทัยแล้วเข้าไปในยุคของภาคอีสานไปหาต้นตอเดิมๆหลักฐานเดิมๆว่าที่ไหนเก่าที่สุดนะครับทั้งหลักฐานด้านภาษาทั้งหลักฐาน ทุกอย่างละครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับอารยธรรมมันต้องอยู่ในภาคอีสานก่อนนะครับ <laughs> เพราะว่ายุคนั้นน้ำทะเลมันท่วมนะครับอันนี้เห็นเขาวาดเห็นไหมครับ นี่แหละสาเหตุที่ว่าทำนี่ขยายไม่เห็นนะครับนี่ต้นข้าวนะครับเขาวาดเอาไว้ ในอุปกรณ์นะครับใน <coughs> เครื่องปั้นดินเผานะครับเพื่อจะให้ผู้ตายนั้น นำความรู้นี้ไปใช้ในโลกหน้าความเชื่อเรื่องโลกหน้านั่นแหละครับมันเมื่อศาสนาเข้ามาเขาก็มีเรื่องจิตวิญญาณเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเห็นไหมครับ นั่นแหละเรารับเอาตัวนี้เพราะว่ามันสอดคล้องของเดิมด้วยเรื่องจิตวิญญาณ ก็เลยถึงมีพิธีแซนโดนตาหรือว่าข้าวสากขึ้นมานะครับในเดือน10นะครับ เห็นไหม ก็ทำตั้งแต่ ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอนะครับระดับเจ้าเมืองนะครับระดับราชากษัตริย์ก็จะต้องทำพิธีศาสตร์นะครับ นี่มันเป็นรูปแบบของสยามนะครับแต่ว่าทางกัมพูชาเขาก็เคย เขาก็คงเอาแบบเรานะครับเขาก็เอาเลียนแบบสยามนะครับเพราะว่าเขาเป็นมหายานแล้วเขาจะ <laughs> ไม่ได้ทำพิธีนี้นะครับทุกอย่างมันไปจากอีสานนะครับต้นความคิดนี่มันไปจากสยามเทพนะครับเถรวาทสยามเทพนะครับเพราะว่าบริเวณนี้เมื่อ 3,000 ปีที่แล้วมันอยู่ไม่ได้นะครับเป็นแหล่งน้ำทะเลนะครับเพราะศาสนาเข้ามาปุ๊บเรามาพัฒนามาปฏิบัติธรรมนะเอาศาสนามาปฏิบัติธรรมเมื่อเป็นประเทศแล้วถึงได้เอา รูปแบบของพราหมณ์มาปรับปรุงนะ เราจะไปเอาแบบ พราหมณ์ในอินเดียสดๆเลยไม่ได้ไม่งั้นศาสนาก็พุทธศาสนาก็จะอยู่ไม่ได้ก็เลยเอามาปรับนั่นนะครับตามหลักฐานมาปรับให้หนุนนะครับเพราะว่าในสมัยพุทธกาลก็ยังมีพราหมณ์ส่วนหนึ่งที่ เห็นด้วยสนับสนุนนะครับและสาเหตุที่พุทธศาสนาอยู่ไม่ได้ในอินเดียนะครับเพราะว่าฝ่ายพราหมณ์เขามากกว่านะครับเขาลุม <laughs> สมัยพระเจ้าอโศกก็ยังถูกปฏิวัตินะครับถูกยึดอำนาจนะครับจากพราหมณ์นะครับเพราะว่าเขาไม่มันเป็นคำสอนที่ย้อนแย้งเขาเกินไปนั่นแหละครับมันตรงข้ามกันเลยนะครับมันก็เลย แม้พุทธเจ้าจะมาประสูติเพียงระยะไม่ถึง100ปีนะครับ80ปีนะใช้เวลา80ปีนั้นนะมีผู้นับถือในอินเดียมากมายแต่ศาสนาพุทธอยู่ไม่ได้นะครับแต่ตอนนี้อินเดียเขาก็คงเสียดายนะครับเพราะว่าหลักฐานมันเหลืออยู่ที่เมืองไทยเราหลักฐานที่ถูกต้องที่สุดที่สมบูรณ์เหลือที่สุดในโลกนี้ก็คือพระไตรปิฎกแบบสยามเพศนะครับที่ในหลวงรวบรวมไว้นั่นแหละครับนี่ ก็คือ เนี่ยครับหลักฐานคำสอนเดิมในสมัยพุทธกาลที่เหลือ อยู่ในโลกใบนี้นะครับก็เหลือแค่นี้แหละครับเราต้องเชื่อถือตัวนี้มานะครับหลักฐานมันเก่าเพราะว่าผมมองแล้ว ทางพม่านี่อาจจะได้ไปจากมอญแล้วมอญเขาไปตั้งเมืองเขาก็ไปจากภาคอีสานนี่แหละครับ ชนเผ่าที่เป็น มอญเขาไปตั้งหงสาทางนี้นะครับหงสามก็บอกอยู่แล้วหงสาวดี <laughs> หงสาวดีมันก็เป็นภาษาอินเตอร์เดียอยู่แล้วนะครับส่วนเมืองอื่นๆแล้วเขายังไม่ได้รวมตัวเป็นประเทศพม่านะครับทางมอญเขาก็ต้องมาขึ้นกับสุโขทัยนะครับ เพราะมันเป็นเครือญาตินะผมมองเป็นเครือญาติแต่ว่าตอนนี้มันตัดไปแล้วก็ต้อง มองเห็นอันเดิมแต่ว่าเราต้องยอมตัดเพราะว่ามันก็เหมือนกับ กัมพูชานั่นแหละครับเรามองเป็นเครือญาติแต่ว่าเมื่อเขา แยกตัวเหมือนลาวฝั่งโขงเขาแยกตัวแต่เรามองเห็นเป็นเครือญาติแต่ว่า เมื่อตัด แยกกันเป็นส่วนของสยามเดิมแล้วก็ ยกส่วนหนึ่งให้เขาดูแลนั่นครับก็ยังแต่เราก็ต้องเป็นเครือญาติกันอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าคำว่าทะเลาะก็คงจะเป็นการทะเลาะกันแบบเครือญาตินะครับ แต่ว่าเมื่อเรียน รู้ประวัติศาสตร์ของจริงมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับผมเทียบให้ดูนะครับผมเทียบให้ดูนะหลักฐานเป็นอย่างนี้เพราะว่าแต่เดิมบริเวณนี้ก็อยู่ไม่ได้นะครับ น้ำทะเลเข้าถึงนะครับ ตามหลักฐานนะครับตามหลักฐาน ที่ผมเคยอธิบายมานั่นแหละครับอันนี้เคียวยุคบ้านเชียงนะครับชี้เห็นว่าเขามีการทำนาเขาเกี่ยวพันกับข้าวนะครับเขากินข้าวเขาบริโภคข้าวเขาเกี่ยวข้าวเมื่อเขาลงไปอยู่ภาคกลางหรือภาคใต้หรือภาคเหนือเขาก็เอารูปแบบไปใช้นะครับ นี่ข้าวอันนี้พบที่ ในหลุมศพ บ้านนนวัดนะครับ ก็ราว 4,000 ปี <laughs> ราว 4,000 ปีนะครับคือ เขาให้นึกถึงเรื่องข้าวเห็นไหมเรา บุญข้าวสากเข้าใจไหมครับ กยาศาสตร์นะครับ การทำกยาศาสตร์ก็ล้วนแต่เกี่ยวกับข้าวนะครับทำให้มองเห็นความผูกพันลึกเข้าไปนะครับ ลึกเข้าไปถึงยุค วัฒนธรรมบ้านเชียงทำให้รู้ความเป็นมาของชนชาติไทยหรือประเทศสยามว่ามีความเป็นประเทศมาได้อย่างไร ชนชาติไทยมาจากไหนนั่นแหละครับ มันเกี่ยวกับอย่างนี้นะครับ เพราะมันเกี่ยวข้องกับอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรต่างๆนะครับ ที่เราใช้อยู่ในมือวัฒนธรรมประเพณีที่เราใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็ เอาข้าวใส่ไปหลักฐานเม็ดข้าวมัน ติดอยู่กับอุปกรณ์ โลหะนะครับ อันนี้ก็ ยุคบ้านเชียงนะครับ อันนี้ก็ ความเชื่อเรื่อง ชีวิตหลังความตายนะครับ เขาก็จะไปล่องลอยไปมีจิตวิญญาณนะครับจิตวิญญาณล่องลอยไป ทีนี้ศาสนาเข้ามาเนี่ยเขาก็มาเทียบเลยนะครับ ระหว่างผีกับ จิตวิญญาณนะครับ เขาก็เทียบเลย ถ้าจะพัฒนาผีหรือว่าพัฒนาจิตวิญญาณก็ ต้องพุทธศาสนานั่นแหละนะครับนั่นมันเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยเห็นด้วยเมื่อเขาเห็นด้วยเขาก็จะไม่ทิ้งของเดิมเห็นไหมครับ เราถึงมีพิธี เปลี่ยนจากฝังเป็นเผาศพนะตามอินเดีย แต่เราจะไม่เอาตามอินเดียหมดทุกอย่าง อินเดียนี่เผาศพปุ๊บ เขาจะไม่เก็บกระดูกเอาไว้นะครับ เขาจะไม่เอากระดูกกลับไปไว้ที่บ้านนะครับเขาจะเอาลงแม่น้ำหมดนะครับ อย่างแถวพาราณสีนะครับ ก็สืบมาเลย 4,000 5,000 ปีเขาก็ยังทำอยู่นั่นแหละนะครับ แต่เราต้องเก็บอัฐิเราต้อง ทำพิธี ซึ่ง ต่างออกไปแต่ไม่ย้อนแย้งคำสอนนะครับนะไม่ย้อนแย้งคำสอน คำสอนเดิมพุทธเดิมนะครับ แต่ผมจะชี้เห็นเรื่อง ความสำคัญเราสืบทอดกันมาทำให้รู้ ความรู้จักความเป็นไทยรู้จักว่าประเทศสยามเนี่ยมีพิธีศาสตร์เนี่ย มาจากไหนก็ไปสืบจากพม่าสืบจากจีนตอนใต้มันไม่มี <laughs> สืบจากประเทศอื่นฟิลิปปินส์อินโดไม่มีนะครับแล้วเมื่อมีอย่างนี้มันก็ต้องเครือญาติเราสิเขาไปเขาเอาพิธีศาสตร์ไปด้วยนะครับเอาศาสนาเอาพิธีศาสตร์เอาภาษา เอารูปแบบแล้วมีความเป็นประเทศเดียวกันนะศาสนาเหมือนกันอะไรทุกอย่างนะครับ อันนี้ก็เคยอธิบายไปแล้วนะครับนะเห็นไหมเขาต้องเอาอาหารใส่ไปด้วย ไปด้วยกันหิวกันอะไรมี โถน้ำมีอะไรนะครับอันนี้ผม มองแล้วเป็นระดับผู้นำนะครับถึงเอาไปใส่ ไว้ในโอ่งต่อมาเราก็ปรับเป็นพระโกศยังไงล่ะครับ ปรับ เป็นพระโกศทำพิธีไอตอนนั้นอ่ะมันยังไม่มีศาสนานะครับมัน 3,000 ปีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ